ขอเชิญร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีณวัดทุ่งหลวงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่วันอาทิตย์ที่ 26 พฤศจิกายน 2566 กำหนดการดังนี้เวลา 9 นาฬิกาประกอบพิธีองค์การบวงสรวงบอกกล่าวเทวดาประกอบพิธีห่มผ้าพระธาตุทิศเหนือหลวงปู่สร้างเมื่อปี 2527 เวลา 10:30 น.คณะศิษยานุศิษย์ร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีณวิหารหลวงเวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลโรงทานอาหารและขอเชิญร่วมพิธีเจริญพุทธมนต์สืบชะตาหลวงทักษิณานุปทานครบรอบ 36 ปีการมรณภาพพระครูวรเวชวิสิทธิ์หรือครูบาธรรมชัยธรรมชโยครบรอบ 109 ปีชาตการวันอาทิตย์ที่ 24 ธันวาคม 2566 กำหนดการโดยย่อดังนี้ 9:30 น.พระเถระเจริญพุทธมนต์สืบชะตา 10:30 น.ประกอบพิธีทักษิณานุปทานครบรอบ 36 ปีมรณการหลวงปู่ 11 นาฬิกาถวายเครื่องไทยทานภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ 12:30 น.มอบทุนการศึกษาให้นักเรียนจำนวน 100 ทุนขอเชิญเป็นเจ้าภาพ 1. เครื่องไทยทานถวายแด่พระสงฆ์ชุดละ 1,500 บาท 2. เจ้าภาพทุนการศึกษาทุนละ 500 บาท 3. เจ้าภาพภัตตาคารโรงอาหารตามศรัทธาร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคี 500 บาทรับรูปหล่อเนื้อเรซินหน้าตัก 5 นิ้วร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคี 100 บาทรับล็อกเก็ตหลวงปู่ 1 องค์ติดต่อร่วมทำบุญที่พระครูวิสิทธิ์บุญญากรเจ้าอาวาสหรือพระสมศักดิ์ปัญญาวโรรองเจ้าอาวาสบัญชีธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาแม่มาลัยเลขที่ 458-0-169-367 ชื่อบัญชีพระอธิการอินคำทิตะปุญโญโทร 081-919-6632 อานิสงส์ของการทำบุญ 1. ทำให้เป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์สินมากประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้โดยง่าย 2. ทำให้เป็นผู้มีจิตใจแช่มชื่นบริสุทธิ์และผ่องใสอยู่เสมอ 3. ทำให้เป็นผู้มีจิตใจตั้งมั่นเป็นสมาธิและเข้าถึงธรรมะได้โดยง่าย 4. ได้ชื่อว่าเป็นผู้สามารถใช้ทรัพย์สมบัติให้เกิดเป็นบุญกุศลติดตัวไปในภพเบื้องหน้าได้อย่างเต็มที่ 5. ทำให้เป็นคนรูปงามผิวพรรณงามเป็นที่รักของคนทั่วไป 6. ทำให้เป็นผู้มีชื่อเสียงเกียรติคุณน่ายกย่องสรรเสริญเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาน่าเคารพนับถือ